ทุกคนครับวันนี้ถ้าทุกคนได้เข้าไปใน Facebook น่าจะเห็นแล้วนะครับผมว่าบรรดาเพื่อนๆของเราเนี่ยกลายเป็นตัวการ์ตูนแอนิเมชันกันไปหมดแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ย Facebook อวตารมาโคตรแรงซึ่งในขณะที่ผมพูดอยู่เนี่ยบี้ theska ก็เพิ่งโพสต์ Facebook อวตารของตัวเองไปครับฮัลโหลมาแรงจริงนะครับผมกับ Facebook อวตารนะครับที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถสร้างตัวการ์ตูนของตัวเองได้นะครับผมแล้วก็สามารถจะเอาไปตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ใน Facebook หรือว่าใช้เป็นสติ๊กเกอร์เอาไว้พูดคุยกับเพื่อนใน Messenger ก็ได้นะครับผมมาอ่ะโอเคสำหรับใครที่อยากจะสร้าง Facebook อวตารของตัวเองนะครับผมทำยังไงใช่ไหมครับมาดูพร้อมๆกันนะฮะโอเคครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมก็เข้าไปที่ Facebook เลยนะฮะจากนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็น iOS น่าจะมุมขวาล่างนะครับแต่ถ้าเป็น Android ก็จะอยู่ไอ้ตรงขีดขีดมุมขวาบนนี่นะครับผมฮะจากนั้นนะครับผมกด See More หรือว่าดูเพิ่มเติมนะครับผมฮะนี่กดตรงนี้เลยนะครับแล้วเลื่อนลงมาหน่อยครับผมจะเห็นคำว่าอวตารอยู่นะครับผมฮะกดเข้าไปเลยครับผมฮะหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็จะเริ่มสร้างตัวละครของคุณได้นะครับมาลองเริ่มสร้างไปพร้อมๆกับผมเลยแล้วกันนะฮะสีผิวสีผิวอ่าของผมน่าจะอยู่ประมาณนี้ จากนั้นเลือกทรงผมครับ อ่าโอเคอันนี้ละกันเนาะต่อมาครับผมมาเลือกโครงหน้ากันครับผมมาผมนี่หน้าแหลมนะครับผมฮะโอเคอ่ะไม่น่าจะอันนี้นะครับผมฮะต่อมาครับผมมาลักษณะผิวครับผมอ๋อคุณมีสิวมีกระไหมหรือมีไฝตรงไหนไหมนะครับผมฮะผมมีไฝอยู่ใต้ปากครับผมฮะด้านไหนวะด้านนี้เนาะหรือด้านนี้วะมันอยู่กลางๆเอาตรงนี้ละกันอ่ะรอยเส้นครับรอยเส้นรอยตีนกงตีนกาอยากให้มีไหมของผมไม่อยากให้มีครับผมฮะอาจจะหลอกลวงซะหน่อยแต่ไม่อยากให้มี มีตาให้เลือกเยอะมากเลยตาผมน่าจะอยู่เฉียกเฉียกเฉียกไหนวะ น่าจะประมาณนี้อ่าโอเคนะครับผมมาต่อมาครับผมมาแต่งหน้าด้วยครับผมมาปัดขนตาไหมอยากให้ปัดไหม <laughs> ไม่เอาครับผมมา เสื้อผ้าครับผมมาโอ้มีเสื้อผ้าให้เลือกเต็มเลยอันนี้มา โอ้ยมีกระจกให้ส่องด้วยว่าเหมือนยังวะ อืมอ่าอืมอืมนี่แหละผมว่าได้แล้วเสร็จแล้วครับกดเรียบร้อยปัง มันก็จะทำการโหลดครับผม เสร็จ กดถัดไปเขาก็จะบอกว่าใช้อวตารของคุณเนี่ยในการแสดงความคิดเห็นได้นะอะไรอย่างนี้อ่าแชร์ไปยังฟีดข่าวได้ด้วยแชร์ไปที่ Facebook ตัวเองครับตลอดร้อยกดโพสต์ปัง อ่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมกับการสร้างตัว Facebook อวตารนะครับผมมาง่ายๆเลยใช่ไหมครับผมมาโอเคถ้าเกิดใครเล่น Facebook แล้วไม่อยากตกเทรนด์นะครับผมรีบไปสร้าง Facebook อวตารของตัวเองกันเลยนะครับผมมาอ่าและนี่นะครับผมก็คือซูเปอร์ไวรัลของเราในวันนี้นะครับผมมาแต่ยังไม่จบแค่นี้ครับผมมายังมีไวรัลอื่นๆในโลกโซเชียลรอคุณอยู่ในรายการนะครับผมมาเจอกัน
แฮแด โซเชียลสนุกจังโว้ย เปลี่ยนอวตารยัง
เฮ้ยโยเอ้ยสวัสดีครับผมและตอนนี้คุณอยู่กับปลื้มในรายการโซเชียลสนุกจัง ยังไม่ทันเริ่มเลยเหมือนมีพลังงานบางอย่างเข้ามากดประสาทว่าปลื้มเอ๋ยวันนี้น่าจะมีอะไรปวดหัวแน่นอน รายการจะมาอัปเดต trending และไวรัลต่างๆบนโลกออนไลน์นะครับผมว่าตอนนี้มีอะไรเจ๋งๆ มันๆ สนุกมากๆ หรือปวดหัวปั่นประสาทสุดๆ เราก็จะเอามาออกกันในรายการนี้นะฮะโอเคก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขอขอบคุณ fan art ทุกอันที่ส่งกันเข้ามานะครับผมมาชอบมากๆเลยนะครับผมมาชอบจริงๆนะครับผมมาถ้าใครอยากจะส่งมาออกกันในรายการอย่างนี้อีกนะครับผมมาสามารถอัปโหลด fan art ของคุณได้ที่ InstaGram คุณนะครับพร้อมแท็กมาที่ InstaGram ของผมครับปลื้ม underscore official นะครับตามที่ขึ้นนี้เลยนะฮะแล้วก็ติด hashtag ปลื้ม fan art นะครับแค่นั้นเองครับผมเราก็จะเอามาออกในรายการนี้นะฮะส่วนอันไหนที่แบบว่าดูตั้งใจตั้งใจถูกใจทีมงานนะครับผมมาเดี๋ยวทีมงานผมก็จะเซตเอามาแปะข้างหลังนี้นะครับผมมาแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกสัปดาห์นะครับผมมาอ่ะใครสนใจก็ส่งกันมานะจ๊ะโอเคงั้นเราไปลุยกันในโลกโซเชียลเลยดีกว่าครับผมว่าวันนี้มีอะไรกันบ้างนะฮะไปจากเพจ Up to Me เป็น status ครับผมฮะเขาบอกว่านั่งคุยกับเพื่อนที่เป็นอินเดียถามว่าอินเดียมีกี่วันนะโอ้ชั้นวรรณะครับมันบอกมีเจ็ดวันเหมือนบ้านเรานะ วันละวัน เจ็ดวันนะพระเจ้าช่วยอันต่อไปอันต่อไปอันต่อไปจากโอ้อ่านไม่ออกขออภัยอ่าเป็นรูปพี่กบแท็กซี่ครับกับพี่พีเสดิร์ดอีกแล้วแล้วไงต่อหืม <laughs> ใครไปอยู่ใกล้พีเสดิร์ดแม่งโดนดึงเข้าโลกคู่ขนานทันที <laughs> โอ้ยน่าจะ feel แบบลูกศิษย์และอาจารย์ในชีวิตจริงและในอนิเมะครับ อันต่อไปดีกว่าครับจากคุณลูสเกิลเป็น status ครับผมว่าคนหนึ่งไปได้ดีอีกคนไปไหนไม่ได้เลยโอ้ดราม่าอารมณ์แบบว่าเลิกกันไปแล้วฉันยัง move on ไม่ได้เลยแล้วไงต่อครับอืมเป็นตะคริว นายก็เหนื่อยใช่ไหมนายก็เหนื่อยใช่ไหมก๊อตใช่ไหมอันต่อไปดีกว่าครับจากเพจสาวนี้มีมีมแคปชั่นเขาถออย่างเงาพันล่างอะไรวะโตเหรอไหน ในฐานะแฟนโตคนหนึ่ง love มาก love รูปนี้มากโอ้แล้วใส่หมวกเหลืองๆเหมือนกันด้วยนะเพื่ออะไรก็เหมือน หมานินจาด้วยนะเว้ยอยู่นี่ คอมเมนต์นะเสียงนี้มาเลยครับคิงเคนโนคิริจิสึ อันต่อไปเดี๋ยวครับจากคุณธนิชานอ่าเป็นอารมณ์แบบว่าลูกค้าคุยกับ LINE MAN ครับลูกค้าทักไปหา LINE MAN ครับว่ายืนยันออเดอร์ไหมครับคุณลูกค้าบทผมครับ พี่จะไปแย่งบทพี่ LINE MAN ทำไมเพื่ออะไร LINE MAN ตบมุกให้นะบทผมครับ อันนี้ตลกเอาบ้างดีกว่าเพื่อนแบบพี่ LINE MAN เหนื่อยๆครับปรากฏว่าพอผมลองเอาไปเล่นจริงพี่เขาไม่ตอบน่ารักแบบนี้ครับผมปรากฏว่าเขาตอบกลับมาว่าวันตีหรือแซด โอ้ยอันต่อไปจากเพจโคตรคิด ดอท ไอ คิว อ่าเป็นสาระน่ารู้ครับผมเขาบอกว่าคำว่าแป๊บหนึ่งเท่ากับเก้าสิบวินาทีเท่านั้น ขอบคุณที่ช่วยมาบัญญัติคำว่าแป๊บหนึ่งครับพี่เพราะผมมีปัญหากับคำว่าแป๊บหนึ่งกับเพื่อนผมมากเฮ้ยมือไหนแล้วนัดสี่โมงอ่ะกูถึงแล้วเนี่ยเออแป๊บหนึ่งเพิ่มแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ถึงแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมันล่อไปชั่วโมงครึ่งท่านผู้ชมนี่มาอ่านกันเขาบอกว่าเคยสงสัยกันไหมว่าแป๊บหนึ่งที่ชอบพูดกันมันกี่นาทีวันนี้เรามาคลายข้อสงสัยกันตามพจนานุกรมอังกฤษออกฟอร์ดคำว่าแป๊บหนึ่งหรือ a moment ตามหลักโมเมนตัมเป็นหน่วยการนับเวลาในยุคกลางความยาวของชั่วโมงสุริยคติขึ้นอยู่กับความยาวแต่ละวันซึ่งจะแตกต่างกันไปตามฤดูกาลซึ่งโดยเฉลี่ยช่วงเวลาหนึ่งหรือ a moment เท่ากับเก้าสิบวินาทีหรือหนึ่งนาทีครึ่งเท่านั้นพวกมึงเข้าใจไหม ไอ้พวกแป๊บหนึ่งแล้วให้เพื่อนไปรออะฮะมันแค่หนึ่งนาทีครึ่งเกินกว่านั้นไม่เรียกแป๊บหนึ่งโว้ยคนนี้โดนใจคนตรงต่อเวลาอย่างผมมากครับเหมือนดูโกรธนะผมอะดูโกรธนะใช่โกรธมาก อ่าแต่เหมือนมีคอมเมนต์ท้วงติงครับเขาบอกว่าสำหรับเราคือตอนเราว่างค่ะเพราะถ้าไม่ว่างจะบอกแป๊บหนึ่งเหมือนตอนกำลังขี้พี่เคาะประตูจะฉี่เราบอกแป๊บหนึ่งประมาณสิบห้านาทีค่ะพอแค่ขี้เก้าสิบวินาทีได้แค่ท่อนหนึ่ง เออเออโอเคอันนี้ยอมอันนี้ยอมเอาเป็นว่ากำหนดเวลาไปเลยดีกว่าว่าโอเคเว้ยมึงอีกชั่วโมงครึ่งกูถึงนะเป้หรืออะไรอย่างนี้ก็ว่าแบบกูสายมากรถติดหรืออะไรก็ว่าไปแต่มึงบอกแป๊บหนึ่งกูต้องมายืนรอมึงชั่วโมงครึ่งไงมึงโอ้ยโอเคไม่บ่นเรื่องนี้ละอันต่อไปดีกว่าครับจากเต้นบอยเป็น status สั้นมากครับผมแต่คนแชร์หมื่นกว่าครับมันเจ๋งยังไงมาดูกันธรรมดาของมนุษย์ที่ต้องมีเกิดแก่เจ็บ จังเธอไม่รักเอ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แรกของ status นี้ดูธรรมะธรรมโมมากดูมาครั้งธรรมมาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่อนหลังนี่เออเจ็บจังเธอไม่รัก อันต่อไปดีกว่าครับจากเซซี่เวฟเหมือนกับหมาแต่งขนครับผมแต่งเป็นตัวอะไรไหน
What are you doing? What are you doing?
น้องเป็นยีราฟ แต่งโคตรเหมือนไม่รู้ว่าเพ้นสีหรืออะไรหรือตัดแต่งขนอย่างเดียวนะครับผมอะอ่ะแต่เอาเป็นว่าถ้าเขาใช้สีไม่อันตรายก็โอเคครับน่ารักดีฮะต่อไปดีกว่าครับจากเพจห้าเป้งแคปชั่นใส่แล้วกูจะกลายเป็นพนักงานไหมครับอืมเหมือนโซนขายเสื้อผ้าในห้างบิ๊กซีครับเสื้ออะไรไหนหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท บิ๊กซีถามจริงพี่เอาจริงดิคอมเมนต์ครับใส่ไปเดินโลตัส โอ้โหโคตรหยามคอมเมนต์อีกอันหนึ่งครับน้องๆเติมของแผนกนี้หน่อย <laughs> กลายเป็นพนักงานทันทีคอมเมนต์อีกอันหนึ่งครับกล้าขายจะมีคนกล้าซื้อไหม โอ้ยเอาต่อไปดีกว่าครับจากเพจตามติดชีวิตแอนิมอลแคปชั่นเคยไหมพาหมาไปเดินเล่นแต่กลายเป็นการวิ่งโอลิมปิกแทนอ่าเป็นเหมือนภาพพี่คนหนึ่งพาหมาไปเดินเล่นครับแล้ว โอ้ยมึงดูเส้น speed ซะก่อนจับไม่ได้กล้องจับไม่ได้อะมึงเร็วมาก เร็วมากมึงดูหน้าหมา โอ้โห ดูเส้น speed ดูหมาโยกหัวดิไปเร็วมึงไปแล้วมึงรอกูก่อนโอ้โหดูเส้น speed ต้องตาม มึงไปวิ่งแข่งกับโบได้เลยเนี่ย ต่อไปเลยครับจากคุณปาล์มแคปชั่นเพื่อนถามมึงเป็นไรนั่งขำอยู่คนเดียวผมบอกเปล่าเปล่าไม่ได้เป็นไรในสมองผมหืม แตว แมวบวกเต่ากลายเป็นแตว มึงข้ามจากหมาไปแล้วเทปก่อนแม่งมีหมกเทปนี้มีแตว ผมเป็นแบบคนนี้บ่อยมากเลยนะประชุมแบบซีเรียสมากนะประชุมกับ partner ประชุมกับลูกค้านะประชุมแบบครับผมครับครับอ่าครับแล้วบางครั้งผมก็จะชอบนึกอะไรแบบอย่างเงี้ยแตว แล้วผมก็จะ <coughs> แล้วคนอื่นก็จะมองแบบเป็นอะไรคะคุณปลื้มอ๋อเปล่าครับเปล่าครับไม่เป็นไร <laughs> แตว ขับอีกรอบหนึ่ง <laughs> แต่เดี๋ยวไอ้แต๋วนี่มันก็จะฝังอยู่ในหัวผมเว้ยตอนผมไปประชุมต่อจากเนี้ยโอ้ยอันต่อไปดีกว่าครับจะเป็น We are Lonely Pet แคปชั่นนาซาก็พาเธอกลับมาไม่ได้เป็นรูปแมวในกระเป๋าแมวครับแล้ว <laughs> เหมือนกระสวยอวกาศอันน้อยๆเอาไว้ส่งแมวออกไปดูนอกโลกเล่นครับคอมเมนต์ครับกูไม่ใช่ทาสแมวแต่กูมาช่วยมึงแล้ว อันต่อไปด้วยครับจะเป็นเวียซ่าแคปชั่นยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุเป็นเหมือนคุณครูคุยกับนักเรียนครับคุณครูบอกว่าห้ามเขียนอะไรบนโต๊ะเด็ดขาดนะฉันนี่นะมึงห้ามเขียนอะไรบนโต๊ะเอาปักปักปัก <laughs> จงสารภาพมาใครเคยผมเชื่อว่า เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยคุณต้องเคยทำ damage อะไรกับโต๊ะนักเรียนคุณบ้างแหละไม่มากก็น้อยไม่ลิควิดก็กรรไกรไม่กรรไกรก็ดินสอไม่ดินสอก็ยางลบไม่ก็หนักหน่อยก็แบบไอเนี่ยมีไม่จะตอกแม่งเลยเนี่ยมันต้องมีคนโอ้ยพอก่อนดีวะเหนื่อยปวดหัวโอเคครับผมก็ใครชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเวลามีตอนใหม่จะได้แจ้งเตือนที่คุณนะครับผมฮะแล้วก็ในวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกคนที่สมัคร VRZO Membership กันเข้ามานะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับรายชื่อที่ขึ้นตรงนี้นะครับคือคนที่สมัครแบบสนุกจังมานะครับผมฮะแล้วก็ขอขอบคุณที่ขึ้นตรง intro ด้านหน้าที่มีโลโก้เคๆของคุณเองนะครับนั่นคือแบบสนุกจังโว้ยนะครับถ้าเกิดใครอยากจะสมัคร VRZO Membership อีกนะครับผมนี่เลยครับผมตามภาพที่ขึ้นนี้เลยนะครับผมฮะไปสมัครกันได้เลยนะครับผมพร้อมรับสิทธิพิเศษจาก VRZO Membership นะฮะรวมไปถึงใครสมัครแบบสนุกจังโว้ยนะครับผมได้ผ้าปิดปากโซเชียลโซซิกส่งตรงถึงบ้านคุณแบบฟรีๆเลยด้วยนะครับผมฮะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากพูดคุยกับผมนะครับผมหรือติดต่องานนะครับผมสามารถทักมาได้ที่ InstaGram ของผมเลยนะครับปลื้ม underscore official นะครับผมฮะส่วนใหญ่ผมจะอยู่ใน ไอ จี นะครับมาคุยกันได้นะครับผมฮะแต่ถ้าเกิดผมตอบใครช้าเนี่ยต้องกราบขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าแต่ละวันมีคนทักมาหาผมเยอะมากๆเลยนะครับผมจะพยายามตอบกลับให้ได้เร็วที่สุดนะครับขอบคุณที่ทักมาคุยกันครับผมครับแล้วก็ตรงนี้ครับผมมันมีตัวอื่นๆจากรายการโซเชียลสนุกจังโว้ยอยู่นะครับไปกดดูกันได้เลยนะฮะ ส่วนกลมๆตรงนี้นะครับคือกด subscribe นะครับฝากกดด้วยกันด้วยนะครับผมฮะจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ของโซเชียลสนุกจังโว้ยอัปเดต trending กันทุกวันครับผมฮะโอเคงั้นเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้กับรายการโซเชียลสนุกจังโว้ยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ฮะสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันเย้